สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือน ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง มาดูไพ่ใบแรกของชาวราศีมิถุน ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ ห้าสิบแปด ได้ราศีกุมแล้วก็ราศีมีน กุมธาตุลมมีนธาตุน้ำ เขาบอกไพ่ใบนี้ดีเกี่ยวกับเรื่อง ความรักเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ การ การเงินดี ความ ความรักดี มีเสน่ห์ในช่วงของเดือนธันวาคม เรื่องราวดีๆของชาวราศีมิถุน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักพัฒนาที่ชอบทำงานอะไรที่แบบมีความคิดพลิกแพลงนะ เขาบอกว่าคุณจะเป็นคนที่มีความคิดพลิกแพลงในด้านการทำงาน และเอามาต่อยอดในการหาเงินได้นะคะ คุณจะอาจที่จะมีหัวคิดพลิกแพลง เอาอันนู้นมาผสมอันนี้ เอาอันนี้มาผสมอันนั้น แล้วทำให้มันมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น มันทำให้คุณสามารถต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ขึ้นมาได้ สำหรับใครที่เป็นนักพัฒนา เป็นหัวมีหัวในด้านเชิงธุรกิจที่ชอบพัฒนาต่อยอดในในธุรกิจที่อาจจะมีความคิดสลับซับซ้อนในการเอาอันนี้มาผสมอันนั้น เอาอันนั้นมาผสมอันนี้ เพื่อให้คนยากในการลอกเลียนแบบคุณ ก็อาจที่จะเป็นไปได้ในในชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้ แต่ถ้าใครไปโฟกัสเรื่องความรักบอกได้เลยว่าความรักค่อนข้างโดดเด่นมากเลยในช่วงของเดือนธันวาคม เป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์แรง มีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัย ถ้าไม่โฟกัสเรื่องความรักแบบเชิงหนุ่มสาว ต้องการโฟกัสให้มีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาสนับสนุน ก็มีนะ มีคนให้ความรักใคร่เมตตาสนับสนุนคุณอยู่ เพราะคุณเป็นคนที่สามารถเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย คนรักคุณไม่ใช่รักแค่เพศตรงข้าม รักคุณทุกเพศทุกวัย เด็กกว่าก็รักคุณได้ รักคุณอาจจะชื่นชม ชื่นชอบในตัวคุณได้ ในด้านการที่มีสติปัญญาความรู้มีความคิดที่ฉยะฉลาดแยบยลไม่ค่อยเหมือนใคร ตรงนี้เป็นเสน่ห์ของคุณ เป็นเสน่ห์ของชาวราศีมิถุนที่คุณควรที่จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ จะทำให้คนที่เขาอยู่ใกล้ชิดคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่คอยสนับสนุนคุณ คนที่คอยผลักดันผลักดันคุณ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดที่น่าเลื่อมใส น่าศรัทธา น่ายกย่องมาก เพราะฉะนั้นเขาจะผลักดันคุณ ดังนั้นในเรื่องการงานก็เด่น ในเรื่องความรักก็ดี ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณโฟกัสเรื่องไหน หรือจะโฟกัสทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ สี่สิบสาม ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุล จะดีเกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับคนที่ เดินทางอยู่บ่อยๆ งานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง งานเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดคำจา หรืองานที่ออกไปติดต่อเจรจาเจรจาสื่อสารพบปะ เจอเจอผู้คนข้างนอก อันเนี้ยจะโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีมิถุน และบอกได้เลยว่าจะมีความมั่นคง คุณต้องเติมความทันสมัยลงไปสักนิดจะคำพูดคำจาให้มันดูสนุกสนานร่าเริงเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย สมมุติเราไปติดต่อลูกค้า หรือเราไปเสนอโปรเจกต์ การเสนอโปรเจกต์ต้องรู้ว่าต้องมีความทันสมัย แต่ถ้าการไปติดต่อลูกค้าต้องมีความสนุกสนาน ต้อง ดูกาลเทศะให้ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ไปนำเสนอโปรเจกต์ผู้ใหญ่แต่เอาความสนุกสนานเข้าไปมันไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าผู้ใหญ่ในบางคนไม่ชอบ แต่ถ้าเรามีความทันสมัยเข้าไป มีความคิดความอ่านที่ทันสมัยที่แบบพอไปเสนอโปรเจกต์ปุ๊บแล้วอุ๊ย ความคิดคุณไม่เหมือนใคร อันเนี้ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสก้าวหน้า แล้วเราจะเห็นได้ว่าไพ่สองใบที่ขึ้นมาขึ้นเลือดกรุ๊ป เอ บี ตลอดเลย เพราะฉะนั้นขึ้นมาแล้วสองใบ บ่งบอกถึงการที่คุณอาจที่จะทำทำงานคนเดียวก็ได้ ทำงานเป็นทีมก็ได้ ในที่นี้เขาบอกว่าต้องมีน้ำใจด้วย ต้องยื่นมือเข้าให้การช่วยเหลือผู้ผู้อื่นด้วย มันถึงจะมีเขาเรียกว่าสร้างทานบารมีให้กับตัวคุณ มันจึงทำให้คุณเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณได้ในช่วงเดือนธันวาคม ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีก็จะทำอะไรกับคุณ ค่อนข้างที่จะได้ยากมากเลยทีเดียวสำหรับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม ได้ราศีตุลแล้วก็ราศีสิงห์ ราศีตุลธาตุลม ราศีสิงห์ธาตุไฟ เพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้ถ้าดีเกี่ยวกับเรื่องงานดีไหมมันแต่มันจะเป็นไพ่กลางๆ มันจะดีเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ที่มันเป็นไพ่กลางๆ เพราะคุณมีศัตรู ศัตรูจะเป็นเพศเดียวกันนะคะ จะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีค่อนข้างที่จะเหนือคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่ง ดูเป็นคนเหมือนมีมนุษยสัมพันธ์กับคุณที่ดี แต่จริงๆแล้วไม่มีความจริงใจ อาจจะเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่าทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้จริงใจคนนี้รักเราคนนี้ดีกับเราอย่าไปไว้วางใจใครมากเกินไปนะเพราะเขาอะจะมาขัดแข้งขัดขาจะมาล้วงความลับของคุณแล้วมันจะทำให้เรามีปัญหากับเขาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นอาจจะมาแกล้งทำเป็นทำดีกับเรามามาทำเป็นห่วงใยมาชี้แนะมานำเสนอพูดนู่นพูดนี่แล้วทำให้เราไปอาจไปไปทะเลาะกับคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะเราดูด้วยว่าเขาอาจจะเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นมิตรแต่ไม่ใช่มิตรแท้ต้องดูดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของคุณบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำงานด้วยความ ขยันซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแล้วก็ลงไปคุกคีทำงานด้วยตัวคุณเองคุณได้รับข่าวดีแน่นอนกับการทำงานเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลคอยจับจับตาดูงานดูผลงานของตัวคุณอยู่แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณอยู่แล้วเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนแต่ศัตรูมันก็ต้องมีคนเราดีได้แต่อย่าเด่นพอดีแล้วมันเด่นขึ้นมาเนี่ยมันย่อมมีศัตรูที่จะหมั่นไส้คอยขัดแข้งขัดขาเรา ระวังคำพูดนะอย่าตรงไปตรงมาหรืออย่าขวานผ่าซากมากเกินไปพูดตรงเกินไปก็ไม่ดีนะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สิบสองได้ราศีธนูแล้วก็ราศีกุมราศีธนูกับราศีกุมเนี่ยมาอยู่ด้วยกันต้องบอกได้เลยว่ามันเกิดสติปัญญานะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าดีเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะส่งผลถึงความมั่นคงให้กับตัวคุณได้เพียงแต่คุณต้องย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณทำให้เกิดความชำนิชำนาญตั้งเป้าหมายในการที่คุณจะทำมีความคิดฉลาดแยบยลหาความทันสมัยบวกเข้าไปกับสิ่งที่คุณทำเสริมความทันสมัยเข้าไปเสริมเอ่อ การทำงานที่มันมีความแยบยลที่คิดสลับซับซ้อนหลายๆชั้นให้คนยากต่อ
แบบมันจะสร้างความโดดเด่นให้กับตัวคุณเอง บอกได้เลยว่างานคุณจะบรรลุเป้าหมาย แล้วก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของเจ้านายหัวหน้างาน หรือแม้กระทั่ง ลูกค้าได้ด้วยนะคะ มาดูว่าเราจะใช้ไพ่ออราเคิลขยายต่อว่า จะ มีเรื่องราวดีๆอะไรต่อไปนะคะ ไพ่ใบต่อมาความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดในที่นี้เขาบอกว่าคุณมีความรู้เยอะแยะนะ ขุดเอาออกมาใช้ ความรู้ที่คุณมีอย่ามัวแต่เก็บ อย่ามัวแต่ทำในสิ่งที่คุณทำแค่ตรงนี้อย่างเดียวคุณยังมีความรู้อีกเยอะที่ยังไม่ได้เอาออกมาใช้ มันจะส่งผลทำให้เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณได้ ความรู้ที่คุณยังมีอีกเยอะเนี่ยเอามาคิดและเอามา พัฒนาต่อยอดนะคะ เป็นความคิดที่เรียกว่าเสริมเข้าไปแซมเข้าไปให้คนอื่นยากต่อการเลียนแบบ มันจะทำให้เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตคุณไม่ใช่เก็บเอาว่าสติปัญญาความรู้ที่มีทำอยู่แค่อย่างนั้นซ้ำๆซากๆไม่พัฒนาไม่ทันสมัย มันจะไม่เป็นเรื่องราวดีๆ แต่ถ้าคุณเอาความรู้ที่คุณมีออกมาพัฒนาต่อยอด พัฒนาเปลี่ยนแปลง โครงสร้างใหม่ แต่มันยังคงความความเป็นแบบเดิม แต่มันอาจจะมีโครงสร้างใหม่ๆ ปะปนขึ้นไปทำให้มันเป็นอะไรที่ดูทันสมัยมากขึ้น มันจะเกิดเรื่องราวดีๆสำหรับชีวิตของชาวราศีมิถุนได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาเราจะเห็นว่าเราจะเจออุปสรรคขวากหนามต่างๆเกิดขึ้น จะเจอเรื่องราวที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีคู่แข่งอะ เราจะเจอคู่แข่ง เราจะเจอความยากลำบาก มันไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆนะ เพียงแต่เราต้องใช้ความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นในในที่นี้เขาบอกว่าคุณอาจจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะมีการขัดแข้งถูกขัดแข้งขัดขาเกิดขึ้นนะ คุณอาจที่จะโดนคนคอยตำหนิติเตียนว่ากล่าวนู่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณใช้ความอดทน สู้ต่อไปลุยต่อไป ไม่มีใครที่จะเหนือคุณได้ คุณจะข้ามผ่านจุดต่างๆ เอาวิชาความรู้ที่มีขุดเอาขึ้นมาใช้ อย่าเก็บงำเอาไว้ทำให้กลายเป็นว่ามีความรู้ท่วมหัวแล้วก็เอาตัวไม่รอด มันก็จะทำให้ภาระหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังแบกรับ มันจะกลายเป็นหนักเกินไป เอาวิชาความรู้ที่มีเอาขุดเอาขึ้นมาใช้ ภาระต่างๆที่กำลังแบกรับ มันจะเป็นเรื่องสบายๆสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นข่าวคราวที่ดี และเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคุณได้ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบที่ ได้ไพ่ใบที่หกสิบเจ็ดได้การว่ากรีดใจ คำว่ากรีดใจในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแรงกระทบต่างๆที่เข้ามาในชีวิต คุณอาจจะเหมือนเป็นคนเป็น introvert นะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ย ใครที่เป็น introvert เนี่ย โอเคมากเลย เพราะว่า introvert เนี่ยเขาจะอดทน เขาจะนิ่ง เขาจะเฉย เขาจะไม่โต้ตอบ เขาจะเก็บ ประสบการณ์ เก็บเกี่ยวความเจ็บปวด เก็บเกี่ยวเรื่องราวร้ายๆที่ไม่ดีที่เข้ามาทำร้ายจิตใจเขาเนี่ย เอามาเป็นประสบการณ์ชีวิต แล้วทำให้เขาเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง ได้อย่างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ย คุณต้องมีความอดทนอดกลั้นกับสิ่งต่างๆ ให้มากที่สุด แล้วบอกได้เลย มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เพราะศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณ มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้ไง มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำเห็นไหม มาดามยังไม่ได้เห็นไพ่ใบนี้ก่อนนะ สับแล้วก็เปิดมาวาง คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องด้านหน้าที่การงานอย่างแน่นอน ถ้าคุณต้องใช้ความมานะอดทน เอาวิชาความรู้ที่มีขุดเอาขึ้นมาใช้ให้หมด แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถต้านต่อแรงกระทบต่างๆได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งความรัก ต่อให้คุณมีคู่แข่ง มากแค่ไหนก็ตาม คุณก็จะเป็นฝ่ายที่จะได้ใจของคนที่คุณรัก ใครที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่กำลังจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกัน ส่วนใครที่มีครอบครัวมีคู่ครองแล้ว ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกัน ไม่ศึกษาดูกันให้ดีซะก่อนว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้เราขาดตกบกพร่องอะไรไหม หรือสิ่งที่เราเป็นแบบแบบนี้อยู่เนี่ย เขาตำหนิติเตียนเราเพราะสาเหตุมาจากเรื่องนี้จริงไหม ถ้าเราปรับปรุงแก้ไขบอกได้เลยว่าความรักของคุณมันจะไม่เก่าเลยนะคะ ทีนี้มาดูว่าเราจะใช้ไพ่ยิปซีในการ ขยายต่อว่าไพ่ยิปซีจะสรุปให้กับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนว่าอย่างไร ไพ่ใบแรกโอ้ย The Sun เขาบอกว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะ ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะ หรือมีโอกาสที่จะได้ทำงานท้าทายความสามารถคุณนะ ขุดเอาวิชาความรู้ที่มีเอาออกมาทำให้เต็มที่เลย จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือโครงการใหม่ๆที่มันท้าทายความสามารถคุณแล้วจะประสบความสำเร็จแล้วจะทำได้ด้วยนะคะ เอาประสบการณ์ชีวิตที่เคยเจ็บช้ำเคยเอ่อถูกกลั่นแกล้งเคยถูกรังแกเคยผิดพลาดเอาขุดเอาขึ้นมาใช้ให้หมด มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายและทำได้ประสบความสำเร็จ ได้ขึ้นจัสติกงานคุณจะมั่นคง คุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีงานเสริมพิเศษเกิดขึ้น เหนื่อยหน่อยยากหน่อยลำบากหน่อย ฝ่าฟันหน่อยแต่ประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงแน่นอน คนจะเชื่อถือและศรัทธาคุณ คนจะเลื่อมใสในตัวคุณมากยิ่งขึ้นในการทำงาน เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนจัดได้ว่าในเดือนธันวาประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานและมีความมั่นคง เพียงแต่ระวัดระมัดระวังคำพูดหน่อย อย่าพูดตรงอย่าพูดแรงไปนะ ไพ่ใบต่อมา The Fool โอ้ The Fool ยังพูดถึงการที่โครงการใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะมีโครงการของการอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวก็ทำได้นะ แต่มันเป็นอาจจะไม่ไม่ตรงสายงานที่คุณทำอยู่เป็นประจำก็ได้ บางคนอาจจะไม่ได้สายงานประจำที่คุณทำอยู่ แต่คุณอาจจะมาศึกษาเรียนรู้ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทำแบบเป็นจ็อบเล็กๆ ทำแบบว่าเป็นงานสนุกๆ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่อาจจะต้องอดทนต่อแรงกระทบต่างๆ ที่เจอลูกทัวร์บางที อึดอัดรำคาญใจ แต่อันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่คุณจะต้อง เอามาพัฒนาตัวเอง และถ้าคุณไม่ท้อซะก่อนคุณจะสำเร็จ แต่ถ้าคุณท้อซะก่อนคุณจะไม่สำเร็จ คุณอาจจะไม่เอาละไม่ทำดีกว่า ฉันไม่มาทนต่ออารมณ์ของคนนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆค่อนข้างมีเยอะนะสำหรับชาวราศีมิถุน มาดูสรุปใบสุดท้าย สรุปใบสุดท้ายได้เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่า คุณอย่าไปคาดหวังอะไรกับคนอื่นนะ เขาบอกว่าคนที่จะคาดหวังได้ดีที่สุดเลยคือตัวคุณเอง คุณจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยการที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเอง จากความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง ไม่ใช่มาจากคนอื่น คนอื่นจะเป็นตัวเตะถ่วงชีวิตคุณ เพราะฉะนั้น อย่าเอาคนอื่นมาเตะถ่วงชีวิตคุณ อย่าไปคาดหวังว่าเอ้ยเช่นมาหุ้นกับคนนี้ดีกว่ามั้ง มันอาจจะทำให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อย่าไปคาดหวังตรงนั้น บางทีเขาอาจจะมาหลอกเอาความรู้ของตัวคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆที่มันจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง เท่านั้น เรื่องความรักดีๆก็จะเกิดขึ้นได้ อย่าเจ้าชู้เท่านั้นเอง เพราะว่าชาวราศีมิถุนคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว ด้วยราศีมิถุนเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าบริหารเสน่ห์ด้วยการคบซ้อนหลายๆคนนะ มันจะหลุดมือหมดเลยทุกคน ตัดสินใจว่าคนไหนที่ดีแล้วเลือกคนนั้นไป แล้วคุณจะเจอคนที่ดีและถูกใจ และมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และลงเอยกันได้นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับเรื่องราวดีๆของชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ